มาวันนี้ ถึงมันจะไม่ถูกต้องถึงมันจะไม่ถูกใจ แต่มันถูกต้องนะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งใจนะคะ หนองคายอารีอุนชาลอนโรสมาสเตอร์วิจิตาฝึกค่ะ ยินดีที่ได้พบกับคนที่มีความฝันทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านอายุน้อยแต่100 ล้านนะคะ แล้วก็จะเป็น 5,000 ล้านในอีก3ชั่วคนนะคะ ท่านโลโย่ของเราค่ะ วันนี้ขอขอบคุณบริษัทอะโตมี่นะคะ ที่ให้โอกาสเมย์มาเป็นตัวแทน กล่าวต้อนรับ ทุกท่านที่มีความฝัน เมย์ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะ ทุกท่านมีความฝันเราถึงมาเจอกันที่ห้องนี้ถูกไหมคะ ค่ะนะคะ แล้วความฝันของเราจะเป็นจริง เมย์ขอมือท่านที่มาวันนี้เป็นครั้งแรกหน่อยค่ะ งานวันเดย์เป็นครั้งแรกนะคะ ขอเสียงตบมือดังๆให้หน่อยค่ะ นะคะ ส่วนท่านที่มา5 ปีแล้วเราก็สำเร็จได้แล้วนะคะ ค่ะสำเร็จได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้อะโตมี่ไป27 ประเทศแล้วนะคะ ค่ะ หลายๆท่านที่ยกมือตะกี้อาจจะไม่รู้จักเมย์นะคะ เมย์ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ทำความรู้จักกับทุกๆท่าน เมื่อก่อนไม่รู้จักอะโทมี่ค่ะ มีไม่มีอะไรนะ ไม่มีระดับนะคะ เป็นแม่แม่ค่ะ 1แม่บ้านนะคะ2แม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะ แต่พอมารู้จักอะโทมี่นะคะ เป็นคนมีระดับนะคะ จาก Sales Master เป็น Diamond Master แล้วก็เป็น Sharon Master ค่ะ แล้วอีกหน่อยจะเป็น Star Master เหมือนที่ผู้นำทางประเทศไทยตอนนี้ซึ่งมี9คนแล้วนะคะ ค่ะ เมย์ก็หวังว่าภายใน15คนเนี่ยค่ะ เมย์ต้องอยู่นี่แหละ15ลงมานี่แหละนะคะ ค่ะ เดี๋ยว partner ตกใจถ้าบอกว่าจะเป็นคนที่10อะค่ะ เดี๋ยว partner ตกใจนะคะ ค่ะ เมย์มารู้จักอะโทมี่เพราะเปิดร้านอาหารไทยที่เกาหลีค่ะ ได้รู้จักยาสีฟันกับแปรงสีฟันเหมือนทุกๆท่านนะคะ ผ่านลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านค่ะ เป็นคนมีปัญหาในช่องปาก ใช้ยาสีฟันแปรงสีฟันทีไรเลือดออกตามไรฟันค่ะ พอได้ใช้แล้วมันหายก็เกิดความประทับใจ แล้วลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ เขาก็ชวนอยู่6 เดือนค่ะ ชวนไปฟังเหมือนวันนี้ค่ะ งาน One Day Seminar งาน Success Academy แต่เมย์ไม่ได้ไปนะคะ เพราะเมย์ได้ภาษาเกาหลี 40 ค่ะ แล้วก็ภาษาไทย30 ภาษาอีสาน 30 ค่ะ ไม่ครบนะคะ ไม่เต็มร้อยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ค่ะ แต่พอมาทำอะโตมี่นี่ได้ภาษาอังกฤษด้วยค่ะนะคะ ยกระดับค่ะ โทนเนอร์ก็ได้นะคะ essence ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ยกระดับขึ้นมานะคะ ค่ะ วันนี้เมย์อยากบอกทุกท่านว่าชีวิตเรานะคะ ทุกๆคน เหนื่อยแค่ไหนเราก็ผ่านมันมาได้ การที่เราได้รู้จักอะโทมี่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เราเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ เราถึงได้มารวมกันอยู่ในห้องนี้ ส่วนมากคนทั่วไปค่ะ จะขายแรงเพื่อแลกเงินถูกไหมคะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าคนอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ใช่คนในห้องนี้นะคะ ไม่รู้หรอกว่าวันไหนที่เขาจะไม่มีแรงที่จะขายค่ะ แต่เราฉลาดนะคะ เราฉลาดที่เรามานั่งอยู่ในห้องนี้ เราเป็นคนมีความฝันถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ค่ะนะคะ การที่เราได้รู้จักอะโทมี่อะโทมี่จะให้โอกาสทุกๆคนเหมือนเมย์เป็นแม่ค่ะ แม่บ้านใช่ไหมคะทำอาหารให้กับสามีนะคะ แล้วก็เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง แต่อะโทมี่ก็ให้โอกาสค่ะ หลายๆท่านที่กำลังรู้สึกเหนื่อยอยู่ตอนนี้นะคะ เราไม่มีใครรู้ใครหรอกนะคะเมย์ก็อาจจะเหนื่อยมากๆเหมือนกัน แต่อะโทมี่ก็ให้โอกาส วันนี้เมย์อยากให้ทุกท่านมองเห็นโอกาสกับอะโทมี่เหมือนกับเมย์นะคะ เมย์อะโทมี่คือความหวังสุดท้ายของเมย์ค่ะ เพราะอะโทมี่ไม่มีภาระไม่มีความเสี่ยงถูกไหมคะ ไม่มีภาระไม่มีความเสี่ยง คนแก่อายุเยอะก็ทำได้ ผู้หญิงผู้ชายทำได้หมด อายุน้อยๆ20 กว่าปีท่านก็เป็นโรโย่ที่มีเงินเดือนละล้านขึ้น แล้วอีกหน่อยท่านจะมีรายได้ค่ะ 5,000 ล้านใน3ชั่วคนนะคะ เดี๋ยวท่านมาแบบวันนี้ค่ะ อย่า no success no one day นะคะ ท่านมาแบบวันนี้ค่ะ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่า 5,000 ล้านมันมายังไงนะคะ วันนี้เมย์อยากให้ทุกท่านที่สละเวลามาแล้ว ให้ทุกท่านตั้งใจฟังผู้นำที่มาจากกรุงเทพ ผู้นำที่นั่งแถวหน้าท่านจะเอาสิ่งดีๆมาบอกต่อ จากแม่บ้านแม่ค้าขายอาหารตามสั่งยังสำเร็จได้ ส่วนท่านทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ ท่านเก่ง ท่านเป็นเจ้าของกิจการก็มีเป็นนักธุรกิจ เคยผ่านประสบการณ์มามากมาย ท่านจะไปได้ไวจะไปได้เร็ว ถ้าท่านจับเอาโอกาสกับอะโทมี่ไว้นะคะอะโทมี่แค่เราเปลี่ยนรายจ่ายในบ้านของเรา ให้เป็นรายได้ เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้เป็นกิจการ ท่านเข้ามาแบบวันนี้ค่ะ ท่านจะรู้แล้วอะโทมี่จะยกระดับให้ทุกๆท่านนะคะเมย์ได้กล่าวบอกว่าถึงมาวันนี้มันไม่ถูกใจ แต่ให้ทุกท่านรู้ว่ามันถูกต้องนะคะค่ะ ขอขอบคุณและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน One Day Seminar ที่ขอนแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือ